ตอนนี้ช่างแอร์กำลังตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์นะครับ ตอนนี้อาการมีปัญหาครับ
สู่ชีวิตกันวะมิเตอร์
ตอนนี้มิเตอร์ก็สู้ชีวิตนะครับ ตัดหัวเอาทิ้งแล้ว กำลังเช็คค่าความต้านทานของขดลวดนะครับ
ก็ขึ้นวะ
ฮะ
ขึ้นวะ
เพี้ยนยันมาดมไป โมเมน จีใช้ขาบ่ได้จีใช้สาย ขาที่ถอดออกมา
ขาแล้วเนี่ย
เนี่ยบอก
อ๋อขาพี่เล็กว่ะ
เออ คู่นั้นใช้คู่หนึ่งก่อน ได้เท่าไหร่ คือบ่ขึ้น
ไม่ขึ้น
จี้ถือก็บ่
คือ
ถือก็ที่บ่ขึ้น
ได้
C กับ H นะครับขา C กับ H ไม่ขึ้นนะครับ ขยับไปอีกขาหนึ่ง เอาชิบหายแล้ว
ใส่มือดีอยู่นะนี่เลย
มิเตอร์ห่างก็เป็นไปว่าได้นะ เอาไหม ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นครับ เอาชิบหายแล้ว